ผู้ตรวจการแผ่นดินมีบทบาทในการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างน้อยสองประการครับ ประการแรก บทบาทในการช่วยขจัดหรือระงับความเดือดร้อน ความไม่เป็นธรรมของพี่น้องประชาชน เมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินทราบว่ามีพี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรม จากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในการให้บริการกับพี่น้องประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถแสวงหาข้อเท็จจริง และให้ข้อเสนอแนะ กับหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการที่จะแก้ไขหรือระงับความไม่เป็นธรรม หรือความเดือดร้อนที่ก่อให้เกิดกับพี่น้องประชาชนนั้นได้ครับ บทบาทประการที่สองของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็คือบทบาทในการตรวจสอบหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญหมวดที่ห้า ซึ่งกำหนดไว้ว่าหน่วยงานของรัฐต้องมีหน้าที่ในการให้บริการขั้นพื้นฐานกับพี่น้องประชาชน อาทิเช่น การรักษาความสงบเรียบร้อย การจัดการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชน ด้านสุขภาพอนามัย การจัดให้มีโครงสร้างพื้นฐาน ถนนไฟฟ้าประปา หรือว่าการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม หรือว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นต้น ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหน้าที่ที่จะเรียนนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้สั่งการให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องให้กับพี่น้องประชาชน ในด้านต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นการคุ้มครองสิทธิที่จะพึงมีพึงได้ของพี่น้องประชาชนในอีกทางหนึ่งครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีบทบาทอย่างสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในการให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างน้อยสามประการครับ ประการแรก จะเป็นบทบาทในการเสนอแนะหน่วยงานของรัฐในการแก้ไขกฎหมาย กฎระเบียบ หรือว่าขั้นตอนการปฏิบัติงาน การให้บริการของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการให้บริการกับพี่น้องประชาชน แก้ไข ปรับปรุงระเบียบกฎหมาย ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ที่ ก่อให้เกิดความเดือดร้อน สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนเกินสมควรแก่เหตุ บทบาทประการที่สองก็จะมีหน้าที่ในการแนะนำ หน่วยงานของรัฐถึง ภารกิจ ที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องครบถ้วน ตามรัฐธรรมนูญหมวดที่ห้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะได้ช่วยชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ก็จะเป็นบทบาทในการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างพี่น้องประชาชนกับหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ